มาแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อน มาแล้ว โอ้ จะพ่วงได้เปล่าเนี่ย โอเค ช้าแล้ว ช้าแล้ว ช้าช้า ช้าช้า ช้าช้านะน้อง เดี๋ยวพ่วงไม่ไหว รับไหวเปล่าน้อง <laughs> ออกแล้ว รอคนขับตอนนี้ ออกแล้ว ถอยหลัง ตอนนี้น้องจะถอยหลังไปเทหินตรงนู้นนะ ที่เคยเห็นรถไฟตกรางกัน เพราะอะไรไม่รู้ เก็บหิน มันจำได้แล้ว บ๊ายบายน้อง เดินทางปลอดภัยนะน้อง ครับผม บ๊ายบาย เจอกัน รบน 03 03 ปุ